กบครับกบครับคุณผู้ชมโอ้วันนี้มีเมนูเด็ดทำแล้วครับ อ่าสวัสดีคุณลูก พี่เมย์ครับเออนี่พอเลิกงานมานี่ซื้อกบมาตัวครับ มาเดี๋ยววันนี้เมนูเด็ดแน่นอนเดี๋ยวพ่อว่าจะทำกบทอดกระเทียมเนาะ ใครเขียนก็ครับ
ใครเขียนครับ
ครับเอากระเทียมให้พ่อหน่อย สักสี่ห้าหัวเดี๋ยวพ่อจะไปครัว ไอ้กบนะครับ จะไปเอามานักนะลูกสักสี่ห้าหัวพอละกระเทียมเฮามีน้อย
พ่อมาตรงไหนมีเยอะจะตาย
<laughs> เอามาเลยลูกเดี๋ยวพ่อไปครัวกบก่อนนะครับ กำลังทำกบอยู่ครับลูกสาวบอกอยากกินกบต้มเฮ้อนี่ครับ เสร็จเป็นหนึ่งตัวให้ลูกสาวต้มเออเผา เตรียมไว้เนาะเดี๋ยวต้มให้ลูกสาวนะครับ อันนี้ก็เนี่ยอันนี้จะเอาทอดกระเทียมเนาะ นี่ครับหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น นะครับตามส่วนของมันเนาะ อ่ะปรุงรสนิดหน่อยใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงครับ อันนี้เกลือครับ เติมซีอิ๊วขาวสักหน่อยครับ ขยำเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราหมักกบไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็เอามาทอดเนาะ เดี๋ยวเราไปเจียวกระเทียมกันต่อเลยครับ ครับกระเทียมครับผมแกะๆเอานี่ครับเอาตีเปลือกด้วยนะครับ เวลา เจียวมามันหอมครับ มันหอมแล้วมันกรอบเปลือกมันตัวครับ ระหว่างเจียวใส่เกลือไปสักหน่อยครับกระเทียมของเราจะได้มีรสชาติเนาะ อ้าวจะได้แล้วนี่คุณผู้ชม สีเหลืองสวยแล้ว อืมเรียบร้อยแล้วครับ ตักออกพักไว้ก่อน เจียวกระเทียมเสร็จแล้วก็เอากบมาทอดต่อเลยครับ นะครับเปลี่ยน น้ำมันหรือว่ากรองน้ำมันที่เจียวกระเทียมก่อนนะครับ เดี๋ยวเศษกระเทียมที่เราเจียวนะครับมันจะดำไหมเนาะ เอาแล้วครับกบเราเริ่มสุกกรอบแล้วครับ อ่านี่ครับเอาประมาณนี้ครับไม่ต้องแห้งเกินไปเนาะ เดี๋ยวมันจะบัลลัมครับ คือมันมีฉ่ำๆนิดหน่อยครับผม อ่ะเรียบร้อยตามคำขอ กบทอดกระเทียม
ครับ
มาเอาเลยลูก เเสียดาย ทอดตัวเดียว น้องขอ จะกินต้มกบ <laughs> โอ้ขาอุ้ยขาอุ้ย อืมพ่อ กันทอดพริกตัวเออลูกคงกินไม่ได้อะ ขอขอกินหน่อยได้หรอ
ได้
<laughs> เอาเลยเออเอาอิ่มๆเลยลูกกินข้าวกินกับข้าวเลยครับ เออเอาเลย ดอกขาอุ้ยใหญ่ๆ โอ้โห นะครับคุณผู้ชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไปครับ
ครับ